สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือหนึ่งกับเจ็ด ที่จริงมันต้องเป็นเก้ากับเจ็ดนี่แหละ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ถ้าเป็นเก้าก็เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด จับคู่ก็สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า สามหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งสี่สอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาเราพัฒนาเฉพาะกิจลงมาซื้อด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ